ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ stream สดครับ ในช่องของทีเด็ดนายทีนะครับ อ่ะเผื่อคนที่เข้ามาดูทีหลังนะ วันนี้สามทีมที่ผมชอบ ผมบอกก่อนเลยนะครับ สวัสดีคุณโจโจ้ด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะ อ่ะเสียงเป็นไงบ้าง ภาพชัดไหม เอ่อ เดี๋ยวนิดนึงนะ โอเค ภาพน่าจะมาแล้วนะครับ ไม่แตกเนาะ ภาพไม่แตกเนาะ โอเคไหม สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนั้นเอาตรงๆ เฮ้ย อยู่ดีๆแม่งแบบ แบบน็อกเฉยเลยอะ คือแบบ กำลังไลฟ์อยู่เงี้ย อยู่ดีๆ เฮ้ย เข้าใจแล้วว่าคนที่มันอยู่ดีๆมันวูบมันเป็นยังไง ไอ้เหี้ย แล้วแบบ เชื่อไหมวันนั้น กำลังไลฟ์อยู่ปุ๊บ อ่ะรอบแรกโอเคไม่เป็นไรนอนพักผ่อน นอนพักผ่อนปุ๊บ โอเคมันดีขึ้น แต่ถัดมาจากนั้น เอาอีกแล้ว คือแบบ หงายไปต้มเลยอ่ะนึกออกไหม แล้ว แล้วคือหมดสติเลย นะครับ คือทีเด็ดอะไรก็ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ ไม่ได้อะไรใครเลย นะ คือผมเข้าใจแล้วว่าไอ้คนที่ว่ามันน็อกอยู่ดีมันน็อกมันเป็นยังไง เออ มันเป็นอย่างนี้เอง คือวันนั้นน็อกจริง นะครับ น็อกคา stream สดแบบนี้แหละนะ สวัสดีพี่วิชัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ ติดตามมาตลอด ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมานะ อ่ะ เผื่อคนที่เข้ามาดูทีหลังนะครับ แล้ว ขี้เกียจรอนะครับ วันนี้สามทีมที่ผมชอบมี เอ่อ คริสตัลพาเลซ ฟิออเรนติน่า นะครับ รวมถึง รวมถึงทีมไหน แล้วเบติสนะครับ สามทีมที่ผมชอบวันนี้เป็นทีมเยือนทั้งหมด อ่ะ เผื่อคนที่เข้ามาดูทีหลังแล้วขี้เกียจดู ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนใครจะคุยอะไรทุกเรื่องได้หมดนะวันนี้นะ วันนี้ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ ร่างกายคือไปอยู่โรงพยาบาลมา มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย เรา เรานึกออกไหมว่าเรา เราไม่เคยคิดเลยนะว่า เกิดมาแล้ว แล้วเราจะเป็นอย่างเงี้ย เออ อยู่ดีวูบไปเลย นึกออกไหม วูบแบบ เฮ้ย ห้องหมุน บ้านหมุนอะ นึกออกไหม เออ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนั้นคือกลางไลฟ์สดเลย เหมือน เหมือนกำลังถามพี่โจโจ้ว่า เฮ้ย เสื้อถึงยัง หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้อะ คืออยู่ดีมัน ผมบอกไม่ถูกอะ แต่มัน มัน มันวูบไปเลยอะ เออ แล้วก็ทุกอย่างเลยนะ บ้านหมุน อ้วกแตก อืม แล้วตอนนั้นเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า คือไม่คิดอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะวูบ เออ ไม่คิดว่ามันจะวูบกลางไลฟ์สดอ่ะ แม่งเลยคิดว่า โอ้โห คือ คือเรา เราเกิดมาเรา เราไม่เคยเป็น นึกออกไหม เราไม่เคยเป็นอะไรแบบเนี้ย คือวันนั้นวูบจริงๆนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆ ผมบอกว่าผมเวียนหัวปุ๊บ แล้วผมก็ปิด live stream ไปเลยวันนั้นนะครับ ขออภัยจริงๆนะ ขออภัยจริงๆในวันนั้นนะครับ คือผมก็ไม่คิดว่าผมจะมีอาการแบบนี้นึกออกไหม คือเข้าใจแหละว่าเออ มัน มันดูฟุตบอลแล้วมันอดนอน คือผมก็ต้องเตรียม เตรียมข้อมูลนะครับ เตรียมข้อมูลเพื่อไปให้ช่อง ช่องดังช่องหนึ่งแล้วกันนะ ในวัน ในวันถัดไปนะครับ พอผมดูบอลจบปุ๊บ ผมก็ต้องเตรียมข้อมูลไปให้เขาแล้วก็ จะบอกว่าไงอะ เตรียมข้อมูลให้เขาปุ๊บ ของเราก็ต้องทำ อ่า นึกออกไหม แล้วเวลาพักผ่อนมัน มัน มันค่อนข้างน้อยนะครับ สวัสดีพี่ อ่า พี่ พี่สอนหรือพี่สนนี่แหละนะ เออ คนนี้จำได้นะครับ เกือบไปแล้วจานวันนั้น วันนั้นได้เข้ามาดูไลฟ์ไหม เฮ้ย เกือบจริงๆ วันนั้นเกือบจริงๆ ถ้าเกิดว่า ไม่รู้สิ ผมมองว่าช้าอีกนิดเดียว ผมมองว่าอาการมัน มัน มันน่าจะหนักกว่านี้ เสียงภาพเป็นไงบ้างครับ ชัดเจนไหม ชัดเจนเนาะ น่าจะชัดเนาะ เพราะว่าผมพยายามเช็ค น่าจะชัด น่าชัด เสียงไมค์ดังไปไหมครับ เสียงไมค์ดังไปไหม เออ จริงๆ วันนั้น วันนั้นเกือบจริงๆ เกือบจริงๆครับ วันนั้น โอ้โห ไม่ ไม่น่าเชื่อนะว่า ว่าตัวเราจะเป็นแบบเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะ เออ บางทีเราคิดว่าเราแข็งแรง เรา เราดีทุกอย่าง นึกออกไหม แต่วันนั้น โอ้โห มัน มันไม่น่าเชื่อ ผมก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ครับนะ คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเลยนะ อ่ะ มาพูดคุยวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้บอลมันก็ยังน้อยอ่ะนะ พรุ่งนี้ก็มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มันดูแล้วเฮ้ยมันน่าสนใจนะครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกไว้สามทีมผมชอบคริสตัลพาเลซ ฟิออเรนติน่านะครับ รวมถึงเอ่อเรอัลเบติสนะครับ อ่า ถ้าใครชอบก็จัดตามแล้วกันนะ ถ้าใครชอบก็จัดตาม แต่ถ้าไม่เหมือนก็สวน อ่า ในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับ คู่อาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซผมวิเคราะห์ไปแล้ว ยังไงฝากไปดูด้วยนะครับ ฝากไปดูด้วยนะ ส่วนทางด้านของเอ่อ เอซีเวเนตกับทางของฟิออนะครับ ผมมองว่าเกมรุกของฟิออค่อนข้างดีนะ ฤดูกาลนี้ค่อนข้างดีเลย ฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่มีเกมรุกค่อนข้างดีนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เอซีเวเนตเองเป็นทีมที่เสียประตูทุกนัดจริงๆนะ เป็นทีมที่เสียทุกนัด เกือบจะทุกนัดเลยก็ว่าได้นะ ถ้าเราดูเรื่องของสถิติไปดูกันสักนิดหนึ่งไหม เออ คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เนี่ยเอซีเวเนตเสียทุกนัดจริงๆนะครับ นะคือเสียทุกนัดจริงๆเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาไม่ไม่มีนัดไหนที่ไม่เสีย นะครับไม่มีนัดไหนที่ไม่เสีย แล้วมาโดนเกมรุกของฟิออผมมองว่าเจ๋งนะ คือฟิออแพ้นาโปลีกับอินเตอร์ซึ่งเป็นทีมใหญ่สองทีมนึกออกไหม มันเป็นสองทีมใหญ่นะครับแต่ถ้าดูสถิติเกมที่ต้องออกไปเยือนเยือนอูดิชนะได้ เยือนเจนัวชนะได้เยือนอตาลันตาก็ชนะได้อ่าอันนี้ต้องบอกว่าเจ๋งนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเจ๋งเลย ผมเลยมองว่าวันนี้ ใน rate ราคาที่มันเปิดมาตอนนี้คืออ่าครึ่งลูกใช่ไหม เนี่ยครึ่งลูก ผมมองว่าได้สำหรับฟิออเรนติน่าในค่ำคืนนี้นะครับ และอีกหนึ่งคู่ที่ผมบอกว่าผมชอบก็คือลาลิก้าสเปนอาราเบสกับเบติส คู่นี้ถ้าจะให้มองกันจริงๆนะก็คือภาพรวมมันค่อนข้างเสี่ยงแต่ถ้าดูสถิติในช่วงหลัง ที่เจอกันก็คือทางด้านของเรอัลเบติสเก็บเรียบนะครับเก็บเรียบเลยนะฤดูฤดูกาลที่แล้วทั้งไปและกลับนะครับโอเคแหละสกอร์มันอาจจะเบียดเบียดนะครับอาจจะเบียดเบียด แต่ถ้าเรามองดูภาพรวมของอาราเบส ชนะแอตมาดริด เออเหมือนจะดีใช่ไหม เหมือนจะดีใช่ไหมชนะแอตมาดริดแต่ แต่อะไรบทจะแพ้แพ้อย่างมายอร์ก้าอย่างเงี้ยแพ้โอซาซูน่าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า มันเก่งเก่งไม่สุดอาราเบสนะในบ้านนะครับ ส่วนทางด้านของเบติสโอเคแหละผลงานที่ผ่านมาอาจจะดูแล้วมัน มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวม คือฟอร์มห้าเกมหลังมันก็ชนะไปทั้งสามใช่ไหมเสมอหนึ่งแพ้นัดเดียวแพ้แพ้เบเยเรลนะครับ ที่เหลือก็เรียกว่า โอเคนะครับ ไม่แย่ นะเปิดเกมลีกมาก็ก็แพ้สองนัดแพ้เบเยเรลกับแล้วก็ของเอ่อแพ้แล้วมาดริดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าโอกาสที่เบติสจะชนะมันมันยังมีสูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับทางด้านของอาราเบสณเวลานี้นั่นเอง นะสามคู่ในวันนี้เชียร์คริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่งเราวิเคราะห์ค่อนข้างละเอียดแล้วในคลิปนะ เชียร์ฟิออเรนติน่าน่าจะชนะได้ในเกมนี้นะครับแล้วก็เชียร์แล้วเบติสนะครับดูแล้วยังดูเหนือกว่า นะครับยังดูเหนือกว่านั่นเอง นะ อ่าใครมีคู่ไหนเพิ่มเติมก็ ก็ทักกันมานะครับมีคู่ไหนเพิ่มเติมนะก็เหมือนเดิมนั่นแหละคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ คือที่ผมมาไลฟ์ผมรู้สึกว่า โอ้โหมาดูย้อนหลัง เฮ้ย สิบวันเลยเหรอนึกออกไหม เฮ้ยคือคือสิบวันเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย ที่ที่ให้หายไปที่ที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ผมมองว่าเฮ้ย <laughs> มันนานไปปะมันนานไปจริงๆนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาก็เอาสักหน่อย นะ จริงๆตอนนี้ก็ยังรู้สึก ไม่ไม่เต็มร้อยหรอกแต่ก็โอเคแต่แต่มันก็ยังได้มันยังดีกว่าวันนั้นเยอะ นะ อยู่ดีๆวูบจะบ้าเหรอ จริงๆนะอยู่ดีๆวูบจริงๆวันนั้นนะครับ คือไม่ได้แกล้งไม่ได้แสดงอะไร อ่ะแค่อยากจะมาแจ้งให้เข้าใจในวันนั้นทำไมไลฟ์สดอยู่ดีเฮ้ยทำไมมึงถึงหยุดไปเลยว่าอะไรประมาณนี้นึกออกไหม ครับ อ่ะมีใครมีคู่ไหนเพิ่มเติมไหมครับวันนี้ นะอ่านคอมเมนต์กัน เอ่อมีทักทายกันมาเนาะพี่วิชัยพี่โจโจ้นะครับคุณ ผมก็น่าจะประมาณนี้ คือผมผมไม่กล้าที่จะเปิดไฟ มากนะตอนนี้ในห้องนะครับเพราะว่าอะไร กลัวแบบว่าพอมันส่องเข้ามาตาปุ๊บมันมันจะทำให้รู้สึกเวียนหัวผมผมก็ยังแอบกลัวอยู่นะ ก็เลยโอเค ภาพมันอาจจะดูมืดๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับใน ในจอด้านบนนะครับ อ่ะขอบคุณกันก่อนลืมเลยนะครับสปอนเซอร์ของเรา add ไลน์ไปได้ที่ แอท ดี เอฟ Club นะครับนะไอ้ไลน์แอดเขียวๆที่ขึ้นอยู่ ไอ้ตรงตารางเนี่ยนะตรงตารางเนี่ยเขียวๆเนี่ยเขียวๆเนี่ยนะ add ไลน์ไปได้ที่ แอท ดี เอฟ Club นะครับส่วนใครสนใจที่เพิ่มเติมก็ add ไลน์ไปได้ที่ แอท อาร์ วี จี หนึ่งหกศูนย์ห้า เค ตัวหนังสือสีเหลืองๆที่เลื่อนอยู่ด้านล่างณเวลานี้ เนี่ยผมฝากไว้ด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะสปอนเซอร์ของเรารวมถึงทีเด็ดของเรานะครับ อ่ะก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งไลฟ์นี้นะครับก็อยากจะบอกว่าวันนั้นแม่งคือคือมันวูบจริงๆไอ้เหี้ยแบบ คนมันไม่เคยนึกออกไหม <laughs> คนมันไม่เคยเป็นแบบนี้ครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะจะบอกสมาชิกยังไงแต่เอาเป็นว่าอยู่ดีแล้วผมผมวูบวูบวูบแบบ น็อกไปเลยอ่ะนะ <laughs> เออ อ่ะก็อยากจะมาบอกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมวันนี้อาจจะเป็นไลฟ์ไม่ได้ยาวมาก นะครับไม่ได้ยาวมากแต่คิดว่า มาบอกกล่าวสมาชิกดีกว่าว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น นะ <laughs> ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ผมเจอมากับตัวแล้วนะครับอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะโอเคขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ